สวัสดีค่ะ แอนสุกัญญาพันธุ์สุมาค่ะ วันนี้เราจะมาย้อมผมเป็นสีบลอนด์บลอนด์ประกายเทานะคะ หลังจากที่ว่าเราย้อมเปิดสีผมไปแล้ว ตอนแรกเป็นสีเทาเอ้ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลระดับสอง เราก็ได้ทำการเปิดย้อมเปิดสีผมเพื่อจะให้เป็นสีเนี่ยสว่างขึ้น ตอนนี้สว่างอยู่ที่ระดับเจ็ดนะคะ วันนี้เราก็จะมาย้อมเป็นของสีสีของอ่าดีแคทนะคะ จะเป็นอ่าสีเทาสีเทาจัดตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าตัวสีบลอนด์เข้มนะคะ ประกายเทาจัด เราจะใช้เป็นสองตัวนี้นะคะของ ดี แคท ค่ะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสูตรอ่า argan oil นะคะ จะช่วยบำรุงผมนะคะ โดยอ่าอุดมด้วยโอเมก้าสามค่ะ อุดมด้วยอเมริกา โอเมก้าสาม วิตามิน เอ วิตามิน อี ช่วยฟื้นบำรุงผมให้เปล่งเปล่งประกายเงางามนะคะ แล้วก็จะทำให้ผมนุ่มลื่น แล้วก็จะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ค่ะ ช่วยปกป้องผมจากสารเคมีนะคะ จากการย้อมผม ลดอาการคันระคายเคืองนะคะ ขณะทำการย้อมค่ะ วันนี้เราก็จะใช้สองหลอดนี้นะคะ อ่า ตัวนี้สีบลอนด์เข้มเราจะใช้เราจะใช้ประมาณครึ่งหลอดนะคะ เพราะว่าผมเราประกายประกายอยู่แล้ว เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ใช้แค่ครึ่งหลอด แต่ว่าส่วนสีเทาจัดตัวนี้เราจะใช้หนึ่งหลอดเลยนะคะ ในกล่องก็จะมีอ่าเป็นครีมค่ะ ครีมตัวนี้ก็จะเก้าปริมาณนะคะ ปริมาณเก้าสิบมิลลิลิตร ส่วนตัวไฮโดรเจนนี่ก็จะเป็นตัวที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นแม่สีของอ่าเบอริน่าค่ะ แม่สีของเบอริน่าจะเป็นสีม่วง สีม่วงค่ะ กับสีน้ำเงินนะคะ แต่สองตัวนี้เราจะใช้แค่อย่างละหนึ่งหน้าแปรงค่ะ สีม่วงก็หนึ่งหน้าแปรง สีน้ำเงินก็หนึ่งหน้าแปรงค่ะ เราจะใช้สองตัวนี้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ แล้วก็จะมาส่วนทำส่วนผสมนะคะ
ใส่สีหลักก่อน
อ่า
ใส่พวกนี้ก่อน
สีเทาจัด สีเทาเนี่ยเราจะใช้เป็นหนึ่งหลอดเลยนะคะ เพราะว่าตัวสีเทาประกายเนี่ย เราจะใช้แค่ครึ่ง เพราะว่าเราได้ทำการเปิดสีผมมันจะประกายอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้น้อยลงไปหน่อย อันนี้ก็จะหนึ่งหลอด เห็นจับนะค่ะ เราก็จะบีบนะ ขอโทษนะคะ
ลักษณะสีเป็นแบบไหน
ค่ะ ลักษณะสีมันก็จะเป็นออกสีเหลืองๆอะค่ะ อย่างนี้นะคะ สีเหลืองๆค่ะ
กลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นก็จะไม่ฉุนมากนะคะ มันจะไม่จะไม่เหมือนของเบอรีน่าค่ะ เบอรีน่านี่จะฉุนหน่อย แต่ว่าอันนี้จะกลิ่นไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่ามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมัน ใช่ค่ะ แล้วก็ จะเป็นตัวไฮโดรเจนค่ะ หกเปอร์เซ็นต์ ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จะใช้ตัวนี้
ยกให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่นะคะ ส่วนผสม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสีบลอนด์เข้ม ประกายออกเทานะคะ ตัวนี้จะใช้แค่ครึ่งหลอดก็พอ เพราะว่าผมเราประกายอยู่แล้วนะคะ
ครึ่งครึ่งหลอดอยู่ที่เท่าไหร่
ครึ่งหลอดอยู่ที่ประมาณ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าค่ะสี่สิบห้ามิลลิลิตร
เอ็มแอล
เราจะไม่ใช้เยอะค่ะตัวนี้ เพราะว่าเราผมเราประกายอยู่แล้วนะคะ ปิด ปิด แล้วตัวไฮโดรเจนนะ
ไฮโดรเจนใส่ไปครึ่งขวด
ส่วนตัวไฮโดรเจนตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่แค่ครึ่งขวดก็พอ
เป็นไฮโดรเจนกี่เปอร์เซ็นต์
นะคะ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ร้อยมิลลิลิตร เหมือนกัน แต่ตัวนี้เราจะใส่แค่ครึ่งขวด เพราะว่าปริมาณที่ว่าเราตวง
ยกหน่อย ยกหน่อย
ค่ะ ปริมาณที่ว่าเราตวงเนี่ย มันแค่ครึ่งหลอดนะคะ
ปริมาณสีที่ใช้ขึ้นอยู่กับความยาวแล้วก็ความหนาของผมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นแม่สีสีน้ำเงินของเบอร์ลิน่าค่ะ ตัวนี้ นะคะ
ใส่เยอะไหม
อ่า ใส่แค่ หนึ่งค่ะ หนึ่งด้ามแปรง
หนึ่งหน้าแปรงแปลว่าอะไร
หนึ่งด้ามแปรงนี่ หนึ่งด้ามแปรงนี่ก็คือเนี่ยค่ะ ความ ความยาวหนึ่งด้ามแปรงค่ะ เราจะใช้แค่ประมาณนี้ค่ะ
บีบลงหน้าแปรงค่ะ บีบลงแปรงอ่ะ บีบให้เพื่อนๆดูบีบสูงเลยค่ะ
นี่นะคะ ประมาณนี้
บีบใส่ตรงแปรงนะคะ ใส่ตรงขนแปรงอ่ะพี่แอน อ่า แค่นั้นแหละ อย่าใส่เยอะนะ
เราก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งหน้าแปรง
อ่า แล้วก็บีบต่อเลยใช้สีม่วง
ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เอ หก นี่นะคะ หนึ่งหน้าแปรง ประมาณนี้ค่ะ
อย่าใส่เยอะนะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งหน้าแปรง
หลังจากนั้นใส่ตัวบำรุงด้วย อันแรกจะเป็นตัวครีมนวด
ค่ะ
ครีมนวดของเบอริน่าสามช้อน
จะเป็นครีมนวดของตัวนี้นะคะ ของบริน่า เราจะใช้อยู่ที่ประมาณสามช้อนนะคะ สามช้อนตัวนี้
ทำไมเราต้องใส่ครีมนวดด้วย
ช่วยบำรุงค่ะ ใส่ไปสามช้อน นี่นะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวกันช็อตหนึ่งฝา
กันช็อตนะคะ ตัวนี้เราจะใส่หนึ่งฝานะคะ
อย่าให้มันกระเด็นถูกหน้าถูกตาเด้อตัวเนี้ย ก็จะระคายเคืองอยู่นะ
ใส่ลงไปหนึ่งฝา หนึ่งฝาตัวนี้นะคะ
ใส่แค่หนึ่งฝาต่อสีหนึ่งถ้วยนะเวลาพี่แอนตวงอ่ะ พี่แอนพยายามโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย หมายถึงอันที่เราตวงแล้วอ่ะ เขย่าก่อนอาหารผม
อาหารผมตัวนี้ค่ะ บริน่า หนึ่งฝาเหมือนกันค่ะ
พอตวงเสร็จก็ให้เพื่อนๆดูก่อน อย่าเพิ่งใส่ โชว์ให้กล้องนี้ดูด้วยค่ะ จะเหมือนน้ำนมเลยเนาะ
นะคะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าเขามีส่วนผสมของตัวอัลมอนด์มิลค์ตัวเนี้ย เป็นอาหารผม ต่อไปพี่แอนคนเลยค่ะ
เวลาคนนะคะ เราจะคนไปในทางทิศเดียวกันนะคะ คนค่ะ
สูงๆหน่อยค่ะ ได้ไหม มันจะเข้าไหมพี่แอน <laughs>
จะคนให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำไวๆก่อนตอนแรก คนไปในทางทิศเดียวกันนะคะ เราจะไม่คนย้อน
อ่ะในขณะนี้เดี๋ยวให้พี่แอนคลุมผ้าเดี๋ยวสนอตองจะคนสีให้เพื่อนดูนะ พี่แอนคลุมผ้ารอเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนี่อันนี้นะเป็นสีกับตัวบำรุงที่เราผสม คนให้เข้ากันให้เนื้อฟูเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้พี่แอนจะคลุมผ้า เอามาด้านหน้าเลยเออ เขาจะมีตีนตุ๊กแกด้วยนะผ้าน่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้สนใจอยากจะสั่งตัวผ้าคลุมไหล่นะ อยู่ที่ผืนละเจ็ดสิบห้าบาทนะ เราต้องคนให้เข้ากันดีๆเลยนะคะถ้าเราคนแล้วไม่เข้ากันแล้วเราเอามาย้อมอ่ะ สีผมของเพื่อนจะด่างได้นะ เนี่ยค่ะสีได้ปริมาณเยอะเลยหลอดครึ่งเนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะนี่ เนื้อสีฟูละ ทีนี้เราก็จะเริ่มย้อมผม ย้อมผมพี่แอนตรงนี้นะ พี่แอนหันหลังเลยค่ะ หันข้างๆก็ได้ โดยเราจะใช้เป็น กิ๊บนะคะ อ่ากิ๊บมีหลายแบบนะเพื่อนๆนะอ่านี่เพื่อนๆดูนะ อันนี้จะเป็นกิ๊บปากจระเข้เป็นแบบนี้นะหนีบดีนี่ ลักษณะปากจะเป็นปากแบบนี้นะเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้ปากจระเข้ พี่แอนถือหน่อยปากจระเข้ ส่วนอันนี้จะเป็นกิ๊บปากเป็ดธรรมดาเนี่ย เพื่อนๆหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะถ้าเป็นปากเป็ด แต่ถ้าเป็นปากจระเข้ก็จะ ห้าตัวห้าสิบห้าบาทเนาะ แต่ว่าปากเป็ดก็จะเป็นราคาที่ถูกลงมาหน่อย อ่าเราจะมาย้อมผมให้พี่แอนนะคะ อันดับแรกเราจะใช้หวี หวีผมก่อนนี่ พี่แอนฉีดอาหารผมให้หน่อยค่ะ อ่ะเขย่าขวด เขย่าขวดก่อน ทำไมต้องฉีดอาหารผมด้วยพี่แอน
ค่ะ ก็จะ ช่วยในการบำรุงผมนะคะ
ฉีดห่างๆหน่อยค่ะฉีดห่างๆหน่อย คือบางคนทำสีผมโดยที่ไม่มีการบำรุงนะคะ ผมที่ออกมาก็จะมีความแห้งกระด้าง พี่แอนต้องฉีดห่างๆผมนะคะ ฉีดใกล้เกินไป ฉีดห่างๆ นี่ค่ะ ดีด้วย เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งผมนะคะ วิธีการแบ่งผมแบบง่ายๆ ก็คือขอหวีหน่อยค่ะ วิธีการแบ่งผมพี่แอนเอียงนะ ให้เราใช้หลังหูเป็นเกณฑ์นะคะ แบบนี้นะ ให้เพื่อนๆแบ่งผมโดยใช้หลังหูเป็นเกณฑ์ หลังหูเป็นเกณฑ์ก็คือตรงนี้ เนี่ย เนี่ย หลังหูนะคะ หลังหูเป็นเกณฑ์ก็คือตรงนี้ วิธีการแบ่งผม เราก็จะใช้กิ๊บนะคะ พี่แอนขอกิ๊บหน่อย กิ๊บปากจระเข้อ่ะ แบ่งจากหลังหูเป็นเกณฑ์ หลังจากนั้นเราก็จะเอากิ๊บติดแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แบ่งสองข้างเลย ใช้หลังหูเป็นเกณฑ์ การแบ่งผมแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กิ๊บปากจระเข้อีกตัวหนึ่งนะคะ ติดเฉียงขึ้นนะ กิ๊บมาค่ะ ติดเฉียงขึ้น แบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะแหวกกลาง แหวกกลางแบบนี้นะ แหวกกลาง พอแหวกกลางเสร็จปุ๊บเราก็จะ การแบ่งผมตรงนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งง่ายๆ แบ่งง่ายๆเลย ปึ๊บ แบ่งง่ายๆ นี่นะคะ แบ่งง่ายๆเลย ปึ๊บ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แบ่งง่ายๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็พร้อมที่จะลงสีผมได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแบ่งผมเสร็จแล้วนะ พี่แอนหันหลังให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะคะเพื่อนๆ การแบ่งผมแบ่งแบบง่ายๆแบบนี้นะ เยี่ยมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ พี่แอนทักทายเพื่อนๆหน่อย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ